ค่ะเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคด้านมนุษยสัมพันธ์และการสื่อสารเป็นเทคนิคหนึ่งในเรื่องของการตรวจสอบภายในนะคะที่ต้องให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะคะดังนั้นการสื่อสารผลการตรวจสอบต่างๆนะคะไม่ว่าจะไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะผู้ตรวจสอบภายในจำเป็นต้องมีเทคนิคในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะดังนั้นบรรยากาศในเรื่องของการที่จะตรวจสอบหรือเก็บข้อมูลหรือรายงานหรือประชุมอะไรกันต่างๆเนี่ย ผู้ตรวจสอบภายในจำเป็นต้องสร้างบรรยากาศให้เป็นมิตรภาพนะคะสร้างขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นมิตรไมตรีเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันในภายในองค์กรนะคะนั่นคือมันก็จะถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของการตรวจสอบเลยนะคะฉะนั้นการสร้างบรรยากาศให้เป็นมิตรเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายวิธีด้วยกันนะคะที่เราจะใช้ มาประยุกต์ในเรื่องของการตรวจสอบนะคะดังนั้นเขาก็บอกว่าอันดับเริ่มต้นเลยเนี่ยเราต้องมีการทบทวนหรือกำหนดวัตถุประสงค์ในการตรวจสอบแล้วก็สื่อสารให้กับหน่วยรับตรวจเนี่ยได้เข้าใจว่า ทีมงานตรวจสอบภายในจะเข้าไปตรวจสอบเพื่อวัตถุประสงค์อะไรทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะคะสื่อสารกันด้วยการประชุมในการเปิดงานตรวจนะคะและในช่วงของการระหว่างการตรวจนะคะก็จะ มีการประชุมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งถึงมีการประชุมการปิดงานตรวจนะคะ จะเห็นว่าการทำงานที่เป็นแบบ เทคนิคเรื่องของการ สร้างมนุษยสัมพันธ์อะไรต่างๆพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสื่อสารซึ่งซึ่งกันและกันสำหรับหน่วยรับตรวจกับหน่วยตรวจสอบภายในนะคะก็จะเห็นว่าจะมีการประชุมอย่าง ต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเริ่มตรวจหรือระหว่างตรวจแล้วก็ปิดงานตรวจนะคะ โอเคนั่นคือเทคนิคเริ่มต้นนะคะในการที่เราจะสื่อสารให้เข้าใจชัดเจนถึงกระบวนการตรวจสอบนะคะทีนี้ในระหว่างการตรวจเนี่ยมันก็จะต้องมีการที่จะได้ข้อมูลใช่ไหมคะได้ข้อมูลมาเพื่อที่ใช้ สนับสนุนผลการตรวจสอบนะคะเทคนิคหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทสำคัญเลยก็คือเทคนิคในเรื่องของการสอบถามหรือสัมภาษณ์นะคะเพราะบางหลักฐานหรือบางข้อมูลเนี่ยเราอาจจะได้จากการสอบถามหรือสัมภาษณ์นี่แหละเป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะอย่างเช่นเราต้องการทราบข้อมูลจากฝ่ายบริหารนะคะบางทีเราต้องใช้การสัมภาษณ์เลยนะคะสัมภาษณ์ผู้บริหารว่ามีวิธีการ ระบบทำยังไงมีนโยบายที่ชัดเจนแบบไหนเพื่อเราจะได้นำนโยบายเหล่านั้นที่ผู้บริหารดำเนินงานเนี่ยมาทำการวิเคราะห์นะคะอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้เลยมันมันเลยเป็นเทคนิคที่จำเป็นในเรื่องของการตรวจสอบภายในเลยนะคะก็คือเทคนิคการสัมภาษณ์เนาะทีนี้เทคนิคการสัมภาษณ์นะคะมันก็มีเทคนิคที่หลากหลายซึ่งจริงๆในแนวทฤษฎีเนี่ยมันก็ ไม่สามารถมาบอกกันได้เนาะ บางทีเนี่ยเทคนิคเหล่านี้เราต้องมีประสบการณ์ ต้องทำงานเยอะๆ แล้วเราจะรู้ว่าการพูดคุยหรือการสื่อสารคนระหว่าง ผู้บริหารกับทีมตรวจหรือทีมตรวจกับ ผู้ปฏิบัติงานคำพูดที่เราจะใช้เนี่ยมันก็จะมีความที่หลากหลายนะคะนั้นก่อนที่เราจะไปทำการตรวจหรือว่าขอข้อมูลหรือหาหลักฐานอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีการเตรียมข้อคำถามให้มันเหมาะสมกับ ส่วนงานที่เราจะเข้าไปขอข้อมูลนะคะ ทีนี้เรามาดูตามทฤษฎีนิดนึง อย่างเวลาเราจะสอบถามหรือสัมภาษณ์เนี่ยค่ะบางทีเราอาจจะต้องมีการตั้งคำถามในหลายหลายรูปแบบนะคะเราอาจจะตั้งเป็นคำถามแบบปลายเปิดให้เขาอธิบายให้เราฟังนะคะอย่างทีนี้การตั้งคำถามมันก็จะเป็นยังไงบ้างคะลองเล่าให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามอธิบายให้เราฟังนะคะ โดยส่วนใหญ่การสัมภาษณ์หรือสอบถามพวกนี้มักจะเป็นคำถามที่เป็นแบบปลายเปิด เพื่อให้เขาแสดงความคิดเห็นออกมานะคะจะไม่ถามว่า ใช่หรือไม่ใช่ ส่วนใหญ่คำว่าถามใช่หรือไม่ใช่มันก็จะอยู่ในแบบสอบถามที่ที่เรา จะเป็นการเช็คลิสต์ซะส่วนใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นสัมภาษณ์เนี่ยเราต้องตั้งคำถามแบบปลายเปิดดังนั้น เราต้องฝึกเนาะนะเราต้องฝึกวิธีการตั้งคำถามบ่อยๆการที่เราไป สังเกตการทีมตรวจสอบบ่อยๆเราก็จะเป็นประสบการณ์เรานะอาจารย์ว่าอันนี้ก็จะอันนี้ไว้ไว้เราได้มีโอกาสไปทำงานแล้วเราก็ลองฝึกนะคะสำหรับการตั้งคำถามเห็นไหมมันก็จะมีการตั้งคำถามในหลายรูปแบบเราอาจจะถามเรื่องของคุณภาพของงานใช่ไหมคะว่าเออในฝ่ายพี่มีการกำหนดเป้าหมายหรือตัวชี้วัดยังไงบ้างคะอ่าเขาก็จะอธิบายละ เออพี่มีแนวทางในการปรับปรุงมีนโยบายยังไงบ้างอ่าให้เขาอธิบายมาแบบเนี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคในการตั้งคำถามนะคะที่เอ่อเราจำเป็นต้องใช้เลยนะเทคนิคตัวนี้นะคะ อีกเทคนิคนึงที่พอเราได้ข้อมูลมาแล้วนะคะได้ข้อมูลจากการสอบถามนะคะหรือสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะเทคนิคนึงที่เราจำเป็นต้องมีเลยก็เทคนิคในการนำเสนอข้อมูลนะคะ เมื่อเราฟังฟังเขามาแล้วเรียบร้อยนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเอามา สรุปเนี่ยก็คือข้อมูลเหล่านั้นเอามาเตรียมนำเสนอให้กับผู้บริหารให้รับฟังว่า ข้อมูลที่ที่เก็บมาแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างมีแนวทางในการแก้ไขอย่างไรนะคะเราก็มาสรุปแล้วก็ปิด ข้อมูลให้กับผู้บริหารนะคะโดยการนำเสนอทีนี้การนำเสนอก็มีวิธีการเขียน รายงานนะคะหรือการนำเสนอให้ผู้บริหารได้ทราบเนี่ยซึ่งกำหนดอยู่ตามมาตรฐานเลยนะคะมาตรฐานของการตรวจสอบภายในจะอยู่ในรหัสที่ สองพัน สามร้อยยี่สิบ นะคะ เขาบอกเลยว่าผู้ตรวจสอบภายในต้องสรุปผลการตรวจสอบนะคะ ซึ่งการสรุปผลการตรวจสอบนี้จะต้องระบุ หลักฐานนะคะ สามารถระบุหลักฐานอยู่สองลักษณะก็คือการวิเคราะห์เปรียบเทียบ แล้วก็การตรวจสอบในรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ อธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของการ เก็บรวบรวมข้อมูล และการเขียนรายงานที่เป็นแบบวิเคราะห์เปรียบเทียบ แล้วก็การตรวจสอบแบบรายละเอียดเนื้อหาสาระสำคัญนะ อีก อีกคลิปหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อน ขอบคุณนะคะ